ร้านเราไม่ได้มีแค่หอยนะคะ เรายกซีฟู้ดทั้งทะเลนะคะ มาทอดในรูปแบบหอยทอด
เฮ้ยแป้งมันกรอบไม่เคยเห็นที่ไหนทอดแบบนี้มาก่อนนะไม่เหมือนหอยทอดปกติที่กินทั่วไป
หอยทอดที่แป้งบางกรอบอ่ะมันก็ไม่ได้ว่าเฮ้ยทุกคนจะชอบเสมอไป แต่ว่าจะบอกว่าใครที่ชอบกรอบอ่ะคือเค้กรู้สึกว่าเราพยายามทำให้มันตอบโจทย์ได้มากที่สุดแล้ว ถ้านึกถึงแป้งบางกรอบนะคะ ต้องนึกถึงเฮงหอยทอด
ขอขอบคุณ Intent Croissant and Coffee ที่สปอนเซอร์คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอ๋องซ่าพากินนะครับ วันนี้เราเป็นรายการสุดพิเศษเราพามาชิมเฮงหอยทอดชาวเล เปิดมา 30 ปีแล้วนะครับ ได้รางวัล Top 5 Best Street Food โดย CNN รางวัลระดับโลกเลยทีเดียว จะเป็นอย่างไร จะอร่อยขนาดไหน เราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โห เราได้มาเจอเจ้าของตัวเป็นๆแล้วนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ สวยไหมครับ คุณผู้หญิงทั้งหลายที่มารายการผมนะ ไม่ว่าจะเป็นเชฟ เป็นเจ้าของแต่ละคนนี่สวยทุกคน
คัดมาแล้วใช่ไหมคะ
คัดมาแล้วครับ คัดมาแล้ว ยังไงรบกวนแนะนำตัวเองด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเค้กนะคะ เจ้าของร้านเฮงหอยทอดชาวเลนะคะ ตอนนี้เรามี 11 สาขาทั่วกรุงเทพค่ะ
11 สาขาทั่วกรุงเทพ
ใช่
ได้ข่าวว่าร้านเปิดมา 30 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ จริงๆจะบอกว่าที่ร้านเรานะคะ ไม่ได้เปิดจากกรุงเทพที่แรก คือร้านเค้กเปิดตั้งแต่ภูเก็ตเลย ตอนนั้นเฮงหอยทอดเปิดช่วงที่เค้กเกิด แต่พอเกิดสึนามินะคะ เมื่อปี 2547 เราก็เลยย้ายขึ้นมากรุงเทพ ที่นี่ก็คือสาขาแรกของกรุงเทพก็คือสาขาเจริญนครนั่นเองค่ะ
ร้านที่ภูเก็ตยังเปิดไหมคะเนี่ย
ปิดแล้วค่ะ คือเราไม่มีสาขาภูเก็ตแล้ว
อ๋อ
แต่จะบอกว่าตอนนี้เรากำลังเล็งกลับไปภูเก็ตช่วงปลายปีนี้อยู่กำลังหาทำเลกันอยู่ลูกค้าภูเก็ตอะพี่อ๋องเขาก็จะแบบ
โอ้
เอ้ย เมื่อไหร่จะกลับมาเปิดหอยทอดที่ภูเก็ต คนภูเก็ตอยากกินนะคิดถึงอะไรเงี้ย เราก็อยากกลับไปเปิดอีกครั้งหนึ่ง กระทะข้างหน้าร้านที่พี่อ๋องจะได้กินอะเป็นกระทะที่อายุเท่าเค้ก อายุ 30 ปี
กระทะ 30 ปีโอ้
ใช่ค่ะ
คือมันกระทะเหล็กมันก็จะซึมซับความมันอะไรเข้า
ใช่ มัน ก็อยู่มานานอะมันทนมาก
มาอยู่มานานคือมันไม่พังอ่ะทำไมคุณเค้กถึงทำต่อจากคุณแม่ล่ะครับ
เหตุผลที่มาทำต่อจากคุณแม่นะคะ นั่นก็คือตอนแรกคุณแม่เค้กเปิดเฮงหอยทอดสาขาเดียวก็คือเจริญนคร แล้วช่วงเวลานั้นนะคือร้านเราก็ไม่ได้ขายดีมากเนาะ แล้วมันมีความท้าทายเรารู้สึกแบบ เฮ้ยทำไมหอยทอดเราก็อร่อยแต่มันขายไม่ดี เราเลยลองมาปรับปรุง branding ใหม่ เพิ่มเมนูสินค้าที่หลากหลายมากขึ้น อย่างตัวเค้กเองเค้กเป็นคนไม่กินหอย คือแบบไม่กินหอยทอดเลยกินแต่แป้งอย่างเดียว และไม่ชอบกินหอยมาก ก็เลยแบบคุณแม่เอากุ้งอะเอาปูมาทอดให้หน่อยได้ไหม แล้วพอเรากินแล้วรู้สึกเฮ้ยมันอร่อยอะก็เลยบอกแม่ว่างั้นเอางี้ไหม เราเปิดร้านหอยทอดที่แบบเอาทุกวัตถุดิบอะมาทอดในรูปแบบหอยทอดดีไหม เราก็เลยเริ่มต้นเอาเนื้อปลากระพงก็มาทอดได้ กุ้งสด เนื้อปูก็ทอดเป็นรูปแบบหอยทอดได้หมดเลย
เปิดร้านหอยทอดแต่ไม่กินหอยนะ
ใช่ แต่พอโตมาแล้วกินบ่อยๆรู้สึกว่ามันมีความอร่อยของมันอะมันมีกลิ่นเอกลักษณ์ของมันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นในเมนูนะเมื่อกี้เข้ามาดูในเมนูก่อนนะอ๋ อลัวอ่านว่าออลัวออลัวมันคืออะไรครับออลัว
ออลัวใช่ ปกติอะพี่อ๋องอาจจะเคยได้ยินอส่วนใช่ไหมคะอส่วนก็คือหอยนางรมผัดใส่ไข่นิ่มๆแต่อหลัวนะคะจะเป็นกรอบล่างบนนิ่มคือเราจะเอาอส่วนนะคะมาโปะกับแป้งบางกรอบที่เป็น signature ของทางร้านเราก็คือเมนูเนี้ยจะหาทานที่ไหนได้ยากมากมันเป็นเมนูที่กรอบล่างบนนิ่มคือสำหรับลูกค้าที่แบบว่าอยากกินอส่วนนะแต่ก็อยากกินแป้งบางกรอบต้องเลือกเมนูนี้แล้วก็เป็นเมนูที่ขายดีด้วย
เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีไหมครับผม
ได้ค่ะไปลองชิมเมนูอร่อยกันค่ะ
Alright นะครับก็ถึงในช่วงเวลาที่ผมชอบที่สุดอีกแล้วนะครับคือตอนกินนั่นเองนะครับผมดูดีมากเลยครับอย่างเมื่อกี้ดูเทคนิคการทอดนี่ไม่เคยเห็นที่ไหนทอดแบบนี้มาก่อนนะไม่เหมือนหอยทอดปกติที่กินทั่วไปเลยจริงๆนะครับผมเริ่มจานไหนก่อนดีครับคุณเค้กครับ
ค่ะ ค่ะจานนี้เลยนะคะพี่อ๋องมันจะเป็น signature ของที่ร้านนั่นก็คือออหลัวจะเป็นแป้งกรอบเลยแล้วข้างบนเป็นออส่วนนิ่ม
อ๋อ
คือพี่อ๋องต้องทานพร้อมกันนะคือตักแป้งแล้วตักหอยตักแป้งนุ่มๆพร้อมกันกินกับน้ำจิ้ม
อันนี้ผมตักอันนี้นะ
นี่แนะนำอย่างนี้พี่อ๋องเอาหอยได้อย่างนี้ใช่ไหมคะกับไข่อย่างนี้หนึ่งคำแล้วพี่อ๋องก็ใส่กับแป้งกรอบๆแบบนี้
เอาหอย อ๋อนะมีเทคนิคการกินนะครับ
ใช่ อันนี้ให้ทำให้ อันนี้ให้พี่อ๋องได้เลย
อ๋อขอบคุณครับผมครับ
นี่แล้วพี่อ๋องก็ใส่น้ำจิ้มแบบนี้นะคะจริงๆอ่ะจะบอกน้ำจิ้มพี่อ๋องสามารถใส่สองอย่างผสมกันได้ก็คือมันจะมีความแบบเผ็ดแซ่บจากน้ำจิ้มหอยทอดใช่ไหมคะแล้วก็จะมีความเปรี้ยวหวานจากน้ำจิ้มสับปะรดแซ่บ
โอ้โห
คือน้ำจิ้มของที่ร้านเราใช้น้ำจิ้มสับปะรดมันจะมีรสชาติแบบหวานกลมกล่อมอยู่
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับผม อืมอร่อยมากเลยครับเนี่ย
แป้งข้างล่างเขาจะมีความกรอบใช่ไหมคะข้างบนมันจะนุ่มๆใช
เฮ้ยแป้งมันกรอบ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 ่เวอร์อะเดี๋ยวผมขออนุญาต อืมเป็นไงครับท่านผู้ชมกรอบมาก
จะบอกว่ามันคือ signature ของเฮงหอยทอดนะคะ คือถ้านึกถึงแป้งบางกรอบนะคะ ต้องนึกถึงเฮงหอยทอด เราพยายามทำน้ำมันให้น้อยที่สุดนะคะ สังเกตไหมพี่อ๋องตอนเราทอดใช่ปะเราจะมีการเขี่ยน้ำมันออกให้เยอะที่สุดเพราะว่าเรารู้ดีว่าคนกินหอยทอดอะเขาไม่ได้อยากกินน้ำมัน
อืมอืม อืม
เราเลยทำยังไงก็ได้ให้น้ำมันมัน lean มากที่สุดแห้งมากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ รสชาติ fresh มากเลยนะทำเองเหรออันเนี้ย
ใช่ค่ะทำเอง คือเราจะมีน้ำจิ้มหอยทอดก็คือเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นซอสพริกนะคะ เป็นสูตร original นะคะ ก็คือมันจะมีความเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มก็คือลงตัวเนาะแต่ถ้าเรากินกับน้ำจิ้มสับปะรดก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราอ่ะ
อืม
อันเนี้ยมันจะเพิ่มความหอมมันความแบบมันมีความ fresh ของสับปะรดอยู่มันจะเย็นๆกินแล้วมันจะสดชื่นเพิ่มขึ้น
อืม ใช่ใช่
แล้วก็ตัดเลี่ยนได้ดีด้วยค่ะ
คือ คือปกติผมก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมกิน2ตัวนี้คู่กันแล้วกันแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกถึงความ fresh ที่เหมือนกับมากับซอสแบบนี้นะฮะก็ถือว่าอร่อยอร่อยมากเลยแหละครับ
ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เอาตัวนี้ก่อนไหมคะ เป็น original ของที่ร้านค่ะ ก็คือเมนูหอยทอดนะคะ ซึ่งจะบอกว่าที่ร้านนะคะพี่อ๋อง มันจะมีทั้งแมงภู่นางรมเหลือเนี่ยเป็นเมนูคนสองใจที่เลือกหอยอะไรไม่ได้เลยไม่เลยกินแมงภู่หรือนางรมก็คือเลือกหอยผสมได้ จริงๆเราไม่ได้มีแค่หอยแมงภู่หอยนางรมเรามีหอยเชลล์ด้วยพี่อ๋อง
ในเนี้ยนะ
มีไม่ อันนี้พี่อ๋องไม่ได้สั่งพี่อ๋องสั่งแค่หอยแมงภู่กับนางรม
อ๋อ
คือถ้าพี่อ๋องอยากกินหอยเชลล์เราก็จะมีหอยเชลล์ไทยก็เป็นหอยเชลล์สดหรือหอยเชลล์ฮอกไกโดก็มีด้วยใช่มีเลือกใช่
มีให้เลือกหอยเชลล์ฮอกไกโดด้วยนะ
คือเราอยากเป็น professional ด้านหอยทอดก็คือแบบมีทุกหอยเอาจริงถ้าหอยแครงทอดได้ใครก็ทอดแหละ
โอ้โห วิธีการกินของร้านคือต้องตักหอยก่อนเนาะ
ใช่ค่ะใส่หอยใส่แป้ง
ใส่แป้งแล้วผม
ปกติกินถั่วงอกไหมคะ
ทานครับทาน
ใช่ถั่วงอกร้านเราจะผัดแบบกรอบกำลังดีมันจะไม่เหี่ยวพี่อ๋องลองชิมดูมันจะมีรสชาติในตัวด้วยใส่พร้อมกับหอยทอดเลยค่ะกินหอยทอดต้องกินคำใหญ่ค่ะหนึ่งคำมันต้องกินพร้อมกันทั้งหมดอ่ะ
ครับ อ่ะ ผมชิมเขาชิมเดียวๆกันแล้วกันนะครับเชียส
จัดไป ใช่ไหมมันจะมีความกรอบมันมีความหอมของซอสปรุงรสหอยทอดรสชาติของหอยทอดมันมาจากซอสปรุงรสที่เราทำเอง
มันกรอบนะ หอยทอดก็เป็นอะไรที่เรากินกันประจำเนาะแล้วส่วนใหญ่เขาก็เอาแค่เอาหอยทอดร้อนๆนะโปะ
บนถั่วงอกแห้งๆใช่ค่ะ
บดถั่วงอกแห้งๆแล้วมันก็จะวิวอ่ะมันก็จะนิ่มมันจะเละแต่นี่มันมีความมันยังคงความกรอบอยู่นะฮะ
ค่ะ
นะครับเชียสเขาบอกคำโตก็โตโตนะเนี่ยนะ
<laughs> อันนี้เป็นเมนูหอยแมลงภู่ผสมนางรมทอดกรอบจานนี้ก็คือจะกรอบล้วนๆเลยจะไม่มีความนิ่ม
อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมคะอุ้ยดีใจ
อร่อยมากหอยสดกินผัดหอมคือตอนผัดมีกลิ่นหอมของการผัดก็ตัวแป้งเองก็มีความกรอบนะฮะผมคงเลียนแบบที่บ้านไม่ได้แล้วผมเห็นเทคนิคเมื่อกี้แล้วแหละ
เอ้ยแต่เค้กจะบอกว่าเราอะมีแป้งทอดกรอบแบบเฮงหอยทอดขายแล้วนะพี่อ๋องเอาแป้งมาช่วยแล้ว
นะ
<laughs> คือ
ขายแต่แป้ง
ใช่คือ pain point ของลูกค้าต่างจังหวัดคือไม่สามารถสั่งหอยทอดกลับขึ้นเครื่องไปกินแล้วแบบเอ้ยมันอร่อยเหมือนเดิมใช่ไหมคะเราก็เลยทำแป้งหอยทอดสูตรเฮงหอยทอดนะคะที่สามารถส่งต่างจังหวัดได้ทั่วประเทศไทยเลยนี่
ในนี้มีแต่แป้งเลย
ใช่เป็นแป้งหอยทอดล้วนๆนะคะ
ก็คือสามารถทำรสชาติอย่างนี้ได้ก็คือไปสั่งหอยทอดมาแล้วก็เอาแป้งเนี่ยกินอย่างนี้ได้เลย
น้ำปลาหอยทอด ใช่ ถูกตัวนี้ค่ะคือแป้งหอยทอดเหมือนที่เรากินที่ร้านเลยแล้วจะบอกว่าถ้ากลัวเฮ้ยรสชาติไม่อร่อยเหรอเรามีซอสปรุงรสหอยทอดด้วยก็คือคุณสามารถเอาแป้งอ่ะผสมซอสปรุงรสแล้วผสมน้ำตับตามอัตราส่วนหน้าถุงนี้นะคะก็จะได้หอยทอดบางกรอบแบบนี้เลยแล้วถ้าบอกว่าเฮ้ยแล้วน้ำจิ้มล่ะน้ำจิ้มเราก็มีขายพี่อ๋อง
โอ้โห
มีทั้งช่องทาง TikTok และ Shopee ขายส่งทั่วประเทศไทย
โอ้โห ไม่แปลกใจที่จะเป็นเศรษฐีนีแล้วตอนนี้
โอ้ยสาธุขอให้เป็นจริงค่ะ <laughs> มันเริ่มต้นมาจากการที่เค้กอะไปแข่งรายการ Iron Chef คือตอนนั้นเค้กต้องไปแข่งกับเชฟป้อมใช่ไหมแล้วก็เค้กได้โจทย์ว่ามันต้องกรอบ แล้วเค้กเอาแป้งหอยทอดไปทำเมนูต่างๆอย่างเช่นแบบเป็นเมนูแบบกุ้งชุบแป้งทอดปลาชุบแป้งทอดต่างๆแม้กระทั่งหมูไก่ก็ชุบแป้งทอดแล้วจนกรรมการนะเขาบอกว่าแป้งคุณนะอร่อยขนาดนี้จะบอกว่าช่วงแรกอะ คะแนนเค้กนำเชฟป้อมเลยนะด้วยแป้งของเราเนี่ยแหละเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยคุณแป้งคุณดีขนาดไหนทำไมคุณไม่ทำแป้งขายเค้กก็เลยได้ไอเดียเนี้ยมาทำขายเค้กก็เลยออกอีกตัวหนึ่งมาเพิ่มก็คือแป้งที่ชุบทอดอะไรก็อร่อยก็คือสมมุติเราแบบทำไก่ทอดใช่ไหมปลาทอดเห็ดทอดอะไรทอดก็ตามคือใช้ตัวนี้อร่อยมากเลยเดี๋ยวให้พี่อ๋องกลับไปกินที่บ้านลองดูทำกินแบบทำง่ายมาก
อะไรครับ คือผมต้องทำอีกคลิปเพื่อทอดไอ้ที่กินด้วยใช่ไหมครับเนี่ย แค่นี้ก็บวมอย่างนี้แล้วนะครับเนี่ยผมว่าทุกคนตั้งคำถามแน่เลยว่าคุณเค้กเขามีแฟนหรือยังแต่เรายังไม่บอกเลยยังไม่บอกเลยยังไม่บอกเรารอท้ายคลิปก่อนนะครับ
ทำได้ ได้ เมนูต่อไปนะคะเป็นเมนูของวัยรุ่นนะคะวัยรุ่นหรือว่าต่างชาติมาเขาชอบเมนูนี้มากเลยก็คือเมนูซีฟู้ดทอดราดชีสเยิ้มๆนะคะคือจานนี้มีทั้งกุ้งสดนะคะปลาหมึกหอยแมลงภู่หอยนางรมนะคะแล้วก็เราจะท็อปปิ้งด้วยมอสซาเรลล่าชีสแท้ๆเลยคือใช้ชีสแบบมอสแท้ๆไม่ได้ผสมอะไรไม่ใช่แบบไม่ใช่ซอสกลิ่นชีสนะคะมันคือชีสจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
กินกับแป้งมันกรอบคือหลายคนจะแบบเฮ้ยพี่อ๋องมันจะเข้าเหรอกินชีสกับหอยทอดอะ
จริงๆมันคือพิซซ่าแหละใช่ไหมเป็นแป้งอยู่ข้างล่างเอาหอยวางเอาซีฟู้ดวาง
ค่ะ ใช่ เปลี่ยนจากขนมปังอะเนาะเปลี่ยนจากแป้งเป็นแป้งกรอบ
เปลี่ยนจากขนมปังเปลี่ยนจากแป้งมาเป็นแป้งกรอบแล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงใช่ไหมฮะ
ใช่ จะบอกว่าจานเนี้ยคือถ้าลูกค้าสั่ง Delivery หรือกลับบ้านนะพี่อ๋องคือลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะราดชีสไปเลยพร้อมกินส่งกินที่ออฟฟิศหรือคุณจะเอาชีสอะแยกไปแล้วก็ไปอุ่นเพิ่มเอง
อื
ใช่ก็คือเรามีตัวเลือกให้ลูกค้าแล้วก็แบบลูกค้าหลายคนชอบแบบหอยทอดสั่ง
ม
Delivery จะอร่อยเหรออันนี้คือพี่อ๋องต้องถามนะถามเองตอบเอง
ผมว่าเขาทอดค่อนข้างเกรียมและดีอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยความชื้นไม่น่าจะเข้าได้ละเพราะเอาไปน่าจะยังกรอบอยู่นะฮะ
อืม ใช่เค้กอาจจะมีวิธีแนะนำให้ลูกค้าตรงหน้ากล่องสมมติถ้าลูกค้ากลับบ้านไปแล้วอยากให้มันกรอบเหมือนกินที่ร้านแบบร้อนกรอบเหมือนที่ร้านคือสามารถเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันหรือเตาอบก็ได้2 นาที160 องศาจะบอกว่ากรอบเหมือนเดิมเหมือนกินที่ร้านเลยแล้วที่ร้านเราแยกถั่วงอกให้อยู่แล้วด้วยโหคำใหญ่มาก
เห็นแล้วกุ้มใจก็คุณบอกผมไม่ต้องคำใหญ่ๆผมเข้าใจ
หมายถึงว่าคำใหญ่แบบพอดีคำอะ
ขอโทษทีนะครับผมเป็นคนกรามเล็กนะครับต้องถอดกรามกินนะฮะ
โอ้โห และนี่คือเมนูซีฟู้ดทอดราดชีสเยิ้มๆนะคะที่พี่อ๋องกินเข้าไปก็คือคำใหญ่มาก
อันนี้ผมพูดตามนิสัยคนฝรั่งเลยนะ
ค่ะค่ะ
โดยส่วนใหญ่ผมไม่กินพิซซ่าหน้าซีฟู้ดคนอิตาเลียนอ่ะชอบบอกว่าชีสไม่ belong to seafood
อ
แต่ผม disagree นะถ้าทำอร่อยทำได้ถูกซอสถึงหรือว่าซอสที่ในสไตล์อย่างเงี้ย
ื ม
ทำให้ชีสกินกับซีฟู้ดอร่อยนะครับผมอันนี้ผมเห็นต่างคนอิตาลีนะแล้วอันฟิวช่วยด่าผมด้วยทีนะคลิปผมจะได้ดังนะครับ
ต้องเอาสับปะรดมาใส่ด้วยไหมแล้วบอกว่าเป็นพิซซ่าหน้าสับปะรดจะได้โดนด่าทีเดียวเลย
โดนด่าทีเดียวเลยจบไปเลยนะผมคิดว่าซีฟู้ดกับชีสผสมกันได้ถ้าเกิดว่าคุณทำมันเป็นดีกว่าแต่ถ้าเกิดคุณทำไม่เป็นเนี่ยมันก็ไม่เข้าถ้าเกิดว่าซอสออก่แนวเค็มไม่ได้ออกแนวเปรี้ยวแนวหวานอย่างเงี้ย
ใช
กินกับซีฟู้ดผมว่าอาจจะไม่ค่อยโอเคแต่ทีนี้พอผสมกันนี่ อร่อยเลย
อาหารมันก็แบบฟิวชั่นนะไม่มีผิดถูกคือแล้วแต่คนชอบจริงๆบางคนก็อาจจะไม่ชอบสไตล์ร้านหอยทอดร้านเราเลยก็ได้นะตอนนั้นเคยไปแข่งแชมป์เดอะสปูนอะแข่งแบบแชมป์หอยทอดประเทศไทยใช่ไหมคะก็จะมีกรรมการทั้งหมด10คนแบบพวกเชฟป้อมเชฟต้นเชฟดังๆหมดเลย10คนกดไฟให้เราว่าชอบร้านไหนเคไปแข่ง4ร้านพี่อ๋องแล้วก็จะมีลูกค้าอีก100คนอะเป็นห้องส่งข้างนอกคือเค้กก็ได้ที่1มาแต่เค้กตอนนั้นเค้กสงสัยมากเลยมีกรรมการ10คนเค้กได้ไฟ8ดวงก็คือมีแค่2คนไม่เลือกเค้กแล้วก็มี4ร้านแต่คือได้8ดวงคือไม่เยอะมากเลยนะเราได้แบบร้านเดียวได้8ดวงแล้วก็มีกรรมการ2คนที่เป็นเชฟเหมือนกันที่เขาไม่กดให้เราเราก็เลยไปถามเขาคือถามอยากรู้จริงๆว่าที่ไม่ชอบเพราะอะไรเพราะเราอยากมาปรับ
ใช่ ใช่ใช่ อืม
ก็กรรมการท่านหนึ่งที่ดังมากๆเขาก็พูดว่าเขาอะเป็นคนโบราณเขาชอบหอยทอดแบบแป้งนิ่มไม่ชอบแป้งกรอบเนี่ยเค้กก็เลยบอกว่าเออจริงๆอะหอยทอดที่แป้งบางกรอบอะมันก็ไม่ได้ว่าเฮ้ยทุกคนจะชอบเสมอไปแต่ว่าจะบอกว่าใครที่ชอบกรอบอะคือเค้กรู้สึกว่าเราพยายามทำให้มันตอบโจทย์ได้มากที่สุดแล้ว
มัน
คือมันทุกร้านมันอร่อยคนละแบบของเขาอะคืออร่อยไม่เหมือนกันบางคนแบบชอบฟูบางคนชอบนิ่มอะไรเงี้ย
ใช่ ถ้าถามผมนะโดยส่วนตัวผมชอบกรอบผสมนิ่ม
ค่ะ
คือถ้านิ่มนิ่มไปเลยมันกลายเป็นอ่อส่วนเนาะ
ค่ะ
โอ้หอยทอดเหรอหอยทอดพูดตามตรงหาอร่อยหากินยากนะอันนี้ถือว่าอร่อยนะเราก็มาถึงท้ายคลิปแล้วครับคุณเค้กครับรบกวนตอบคำถามท่านผู้ชมทีคุณเค้กมีแฟนหรือยังครับ
อืม ค่ะ คำตอบอยู่ที่นิ้วค่ะ <laughs> จะบอกว่า
<laughs> มันมีสองข้างเลยอ่ะ
มีสองข้างเลยทั้งมั่นแล้วทั้งแต่งแล้ว
โอ้โหเสียใจกับหนุ่มๆทุกคนด้วยนะขอบอก
ค่ะ จะบอกว่าเป็นแฟนเค้กไม่ได้แต่เป็นแฟนคลับร้านเฮงหอยทอดได้นะคะ
นี่แม่ค้าตัวจริงยกนิ้วให้เลยคุณเค้กอยากฝากอะไรไว้กับท่านผู้ชมหน่อยไหมครับ
ได้ ฝากท่านผู้ชมนะคะที่ดูรายการอ๋องซ่าพากินนะคะใครที่ยังไม่เคยกินเฮงหอยทอดนะคะอยากให้มาชิมจริงๆคืออยากให้ลองเปิดใจดูร้านเราไม่ได้มีแค่หอยนะคะเรายกซีฟู้ดทั้งทะเลนะคะมาทอดในรูปแบบหอยทอดได้แล้วก็ยังมีเมนูผัดไทยที่ได้รับรางวัลนะคะจาก Top 5 Street Food of the World by CNN และหอยทอดนะคะที่ได้แชมป์การันตี by The Spoon 3 ช้อนทองคำนะคะเป็นที่ 1 หอยทอดของประเทศไทยอยากให้ลองชิมจริงๆค่ะเรามีทั้งหมด 11 สาขาทั่วกรุงเทพนะคะแล้วก็สามารถสั่ง Delivery นะคะได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะเพียงพิมพ์คำว่าเฮงหอยทอดนะคะส่งทั้งกรุงเทพและปริมณฑลพี่ลองถามเค้กหน่อยมีสาขาไหนบ้าง
มีสาขาไหนบ้างครับเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราก็มีสาขา 11 สาขาในกรุงเทพนะคะนั่นก็คือสาขาเจริญนครสาขาโชคชัย 4 สาขาอ่อนนุชสาขาเอกมัยสาขาบรรทัดทองสาขาตลาดสดธนบุรีสาขาตลาดต้นสักสาขาเดอะกลาสมาร์เก็ตบางนาและก็สาขาห้างนะคะเป็นแฟชั่นไอซ์แลนด์นะคะสาขาวันแบงคอกนะคะแล้วก็สาขาห้างดีเอ็มโพเรียมค่ะทั้งหมด 11 สาขานะคะอยากกินเฮงหอยทอดนะคะเพียงพิมพ์ค้นหาง่ายว่าเฮงหอยทอดนะคะทั้งเดลิเวอรี่นะคะทั้งรับออกงานนอกสถานที่ทั่วประเทศไทยด้วยค่ะยังไงก็ฝากเฮงหอยทอดด้วยนะคะ
แม่เจ้าจำได้หมดได้ยังไงครับเนี่ย <laughs> ท่านใดชอบรายการแบบนี้นะครับรบกวนกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าอยากให้ผมทำร้านไหนอีกรบกวนคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ